สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ ลายเบสิกนะคะ แบบสวยๆนะคะ แบบนี้เลย เป็นลายน่ารักนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ด้านหลังเราก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญ มีลูกปัดสีทองนะคะ ตรงนี้เราจะนำมาตกแต่งเกสรนะคะ ให้เพื่อนเสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู นะคะ เป็นริบบิ้นขอบทองเบอร์สองนะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู นะคะ แบบนี้ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ จากนั้นตัดปลายแหลมทั้งสองด้านค่ะ แล้วให้เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมา สิบ เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะเอาด้านที่มีขอบทองนะคะ ไว้ด้านในนะคะ แบบนี้ให้เพื่อนพับลักษณะนี้เลย จะเอาด้านที่ไม่มีขอบทองไว้ด้านนอกนะคะ ให้เพื่อนพับลักษณะนี้เลยนะคะ เราก็จะมาขึ้นฐานกันเลยค่ะ เราจะเอาริบบิ้นด้านที่สั้นไว้ด้านล่าง เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมา ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงนะคะ แบบนี้แล้วดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ พอเราได้แบบนี้ให้เพื่อนๆพับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างขึ้นมาค่ะ แบบนี้เส้นยาวด้านซ้าย พับลงมานะคะ เส้นยาวด้านบน พับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ สอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านล่างตรงนี้ก็สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆสอดเหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ แบบนี้ เราจะได้แบบนี้พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะมาทำพลิกกลับด้านมานะคะ เราก็จะมาทำมุมด้านข้างนะคะ ทั้งสี่มุมค่ะ ทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ จับลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็โค้งริบบิ้นขึ้นมาด้านบนลักษณะนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้ เพื่อนๆก็จับนะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ ให้ได้สามเหลี่ยมลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ใช้นิ้วโป้งกดลักษณะนี้ค่ะ ดึงนะคะ แบบนี้ จากนั้นก็รีดให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้มุมลักษณะนี้เลย แบบนี้ เส้นที่สองนะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ โค้งริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ พับมาด้านบนลักษณะนี้แล้วก็ สอดนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นจะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ นิ้วโป้งกดตรงนี้ลงนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ นิ้วโป้งกดไว้ลักษณะนี้ ได้มุมสามเหลี่ยมลักษณะนี้ค่ะ ให้เพื่อนรีดให้เป็นรอยนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สาม พับริบบิ้นขึ้นมาลักษณะนี้ เหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสี่เส้นค่ะ สอดตรงนี้เลย เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดเหมือนเดิมนะคะ ดึงเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ เพื่อนก็รีดให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้ได้มุมลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำกลีบด้านในกันเลยนะคะ ทำกลีบตรงนี้ จับลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ โค้งลงมาลักษณะนี้ ให้ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาสอดนะคะ ตรงนี้เลย ด้านล่างของเส้นที่สองตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ ถ้าสอดยากเพื่อนๆใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ กลีบตรงนี้ค่อยๆดึงนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้ เส้นต่อไปเส้นที่สองนะคะ ตรงนี้ พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ สอดใต้เส้นตรงนี้เลย ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สาม ทำเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ สอดด้านล่างตรงนี้ ต่อไปนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ แล้วก็สอด ตรงนี้ จากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยๆไล่ดึงกลีบให้เท่าๆกันนะคะ จัดกลีบให้เท่ากันเลย แบบนี้นะคะ จัดกลีบให้เท่ากัน แล้วก็จะมาทำกลีบแหลมด้านนอกนะคะ ทำกลีบด้านข้างนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ พับริบบิ้นโค้งลงมาลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดใต้กลีบตรงนี้ค่ะ ตรงมุมนี้นะคะ ตรงนี้เลย ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสอดยากให้เพื่อนๆใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาจัดทีหลังค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่สองทำเหมือนเดิมนะคะ โค้งริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ แล้วก็สอดใต้กลีบตรงนี้เลย เพื่อนก็ค่อยๆดึงนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สาม ทำเหมือนเดิมค่ะ สอดตรงนี้ ด้านหน้าตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เพื่อนก็ค่อยๆดึงนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ สอดใต้กลีบนี้เลย จากนั้นเพื่อนๆก็ไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงกลีบให้เท่ากันนะคะ จัดกลีบให้เท่ากันเลยนะคะ อันไหนดึงแน่นไปแล้วก็สามารถดันเขาออกมาได้นะคะ กลีบตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วเราจะได้ประมาณนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆที่จะใส่เหรียญที่หลังนะคะ เราจะพลิกกลับด้านมานะคะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นเส้นยาวด้านนี้นะคะ สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ระวังกลีบด้านล่างจะหักด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะ แบบนี้ช่วยดึงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดนะคะ ริบบิ้นเส้นที่เราสอดเมื่อกี้ออกนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นไว้ลักษณะนี้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญที่หลังนะคะ เราจะนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ค่ะ เพื่อนๆจะใช้กาวสองหน้าแบบบางติดที่เหรียญก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆสานลายขัดค่ะ ขั้นตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญที่หลังนะคะ เราจะทำลักษณะนี้เลย จากนั้นดึงให้กระชับนะคะ เราจะใช้เทปใสนะคะติดนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดแล้วก็ ไม่ให้เหรียญเราหลุดด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญที่หลังเราจะทำแบบนี้เลย ริบบิ้นที่เหลือตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะคะ แล้วก็จะตัดออกนะคะ เพื่อนๆจะเหลือไว้ก็ได้นะคะ จะไม่ตัดก็ได้นะคะ ด้านหลังเราก็จะได้ลักษณะนี้ ด้านหน้าเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะใช้ลูกปัดสีทองนะคะ ติดเกสรนะคะ เพื่อนๆไม่มีจะไม่ติดก็ได้นะคะ หรือมีอย่างอื่นตกแต่งก็นำมาตกแต่งได้ เราจะใช้แหนบจับนะคะ แล้วให้เพื่อนยิงกาวร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็วางนะคะให้ตรงกลางนะคะ วางให้ตรงกลางนะคะ กดให้กาวติดนะคะ เราก็จะได้ ดอกไม้นะคะ แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ